ค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนเรียนออนไลน์เป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะวันนี้เราจะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เริ่มเรียนกันเลยค่ะ
การเรียงลำดับจำนวน ณ ซุปเปอร์มาร์เก็ต
คุณแม่คะ วันนี้เรามาซื้ออะไรที่ซูเปอร์มาร์เก็ตคะ
วันนี้แม่จะซื้อของใช้ภายในบ้าน พลอยมาช่วยแม่เลือกซื้อของนะลูก
ได้ค่ะคุณแม่
แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า
คุณแม่คะ เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ไหนพลอยลองดูสิจ๊ะ ว่าสินค้าแต่ละชนิดราคาเท่าไหร่บ้าง
ได้ค่ะคุณแม่ ตู้เย็นราคา 26,500 บาท โทรทัศน์ราคา 8,500 บาท เครื่องปรับอากาศราคา 13,657 บาท หม้อหุงข้าวราคา 1,350 บาท
ในเมื่อพลอยและเด็กๆ เห็นแล้วว่าสินค้าแต่ละชนิดราคาเท่าไหร่ ลองช่วยกันเรียงลำดับราคาสินค้า จากน้อยไปหามากสิจ๊ะ
การเรียงลำดับจากจำนวนที่มีค่าน้อยไปหาจำนวนที่มีค่ามากนั้น เราจะเริ่มจากการหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนครับ โดยใช้หลักการเปรียบเทียบจำนวน ซึ่งจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่า จะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่า ตัวอย่างเช่น 5,104 12,063 1,540 และ 1,560 น้องๆจะเห็นว่า 5,104 นั้นมีจำนวนหลัก 4 หลัก ซึ่งหลักที่มีค่ามากที่สุดคือหลักพัน ส่วน 12,063 นั้นมีจำนวนหลัก 5 หลัก ซึ่งหลักที่มีค่ามากที่สุดคือหลักหมื่น 1,540 นั้นมีจำนวนหลัก 4 หลัก ซึ่งหลักที่มีค่ามากที่สุดคือหลักพัน 1,560 นั้นมีจำนวนหลัก 4 หลัก ซึ่งหลักที่มีค่ามากที่สุดคือหลักพัน ดังนั้น 5,104 1,540 และ 1,560 จึงมีค่าน้อยกว่า 12,063 เพราะมีจำนวนหลักน้อยกว่า ต่อไปเราก็มาเปรียบเทียบจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน จากโจทย์จะเห็นว่ามีจำนวน 3 จำนวนที่มีหลักเท่ากันคือ 5,104 1,540 และ 1,560 น้องๆจะเห็นว่า 1,104 มีตัวเลขในหลักพันคือ 5,000 1,540 มีตัวเลขในหลักพันคือ 1,000 ส่วน 1,560 มีในหลักพันคือ 1,000 น้องๆจะเห็นว่า 1,540 และ 1,560 มีค่าของตัวเลขในหลักพันน้อยกว่า 5,104 และจำนวนทั้งสองจึงมีตัวเลขในหลักพันเท่ากัน เราจึงต้องนำสองจำนวนนี้มาเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักร้อยกันต่อครับ โดย 1,540 มีตัวเลขในหลักร้อยคือ 500 ส่วน 1,560 มีในหลักร้อยคือ 500 เช่นกัน เราจึงเปรียบเทียบในหลักถัดไปคือหลักสิบครับ น้องๆจะเห็นว่า 1,540 มีตัวเลขในหลักสิบคือ 40 ส่วน 1,560 มีในหลักสิบคือ 60 เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วจะเห็นว่า 40 น้อยกว่า 60 ดังนั้น 1,540 จึงมีค่าน้อยกว่า 1,560 ครับ และจากตัวอย่างนี้จึงเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากได้ดังนี้ 1,540 1,560 5,104 และ 12,063
เพื่อนๆ คะ เดี๋ยวเพื่อนๆ มาช่วยพลอยเรียงลำดับจากน้อยไปหามากหน่อยนะคะ โดยเพื่อนๆ จะนำตัวเลขมาเรียงใส่ลงในช่องว่างตามลำดับให้ถูกต้องค่ะ พร้อมกันหรือยังคะเพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เก่งมากค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือ หม้อหุงข้าว 1,350 บาท โทรทัศน์ 8,500 บาท เครื่องปรับอากาศ 13,657 บาท ตู้เย็น 26,500 บาท ต่อไปลองเรียงจากมากไปหาน้อยสิคะ
การเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย มีหลักการคล้ายกับการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากค่ะ แต่แทนที่เราจะหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน เราจะเปลี่ยนเป็นการหาจำนวนมากที่สุดก่อนค่ะ โดยใช้หลักการเปรียบเทียบจำนวนเช่นกันค่ะ เช่น 5,107 5,102 32,107 และ 8,120 จากทั้ง 4 จำนวนนี้ น้องๆ เห็นความแตกต่างบ้างไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเปรียบเทียบจากจำนวนหลักกันก่อนนะคะ น้องๆ จะเห็นว่า 5,107 มีจำนวนหลัก 4 หลัก 5,102 มีจำนวนหลัก 4 หลัก 32,107 มีจำนวนหลัก 5 หลัก และ 8,120 มีจำนวนหลัก 4 หลัก ดังนั้น 32,107 ที่มีจำนวนหลักมากที่สุดคือ 5 หลัก จึงเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุด ต่อมาน้องๆก็ต้องนำจำนวนที่มีหลักเท่ากันมาเปรียบเทียบ เพื่อหาจำนวนที่มีค่ามากเป็นอันดับรองลงมา โดยเปรียบเทียบตัวเลขทีละหลัก 5,107 มีค่าในหลักพันคือ 5,000 5,102 มีค่าในหลักพันคือ 5,000 ส่วน 8,120 มีค่าในหลักพันคือ 8,000 ดังนั้น 8,120 มีค่ามากกว่า 5,107 และ 5,102 จำนวนทั้งสองมีตัวเลขในหลักพันเท่ากัน เราจึงต้องนำสองจำนวนมาเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักร้อยกันต่อค่ะ โดย 5,107 มีตัวเลขในหลักร้อยคือ 100 ส่วน 5,102 มีเลขในหลักร้อยคือ 100 เช่นกัน เราจึงต้องเปรียบเทียบในหลักถัดไปคือหลัก 10 ค่ะ 5,107 มีตัวเลขในหลัก 10 คือ 0 10 ส่วน 5,102 มีตัวเลขในหลัก 10 คือ 0 10 เช่นกัน เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วจะเห็นว่า 0 10 เท่ากับ 0 10 จึงต้องเปรียบเทียบในหลักสุดท้าย 5,107 มีตัวเลขในหลักหน่วยคือ 7 หน่วย ส่วน 5,102 มีตัวเลขในหลักหน่วยคือ 2 หน่วย ดังนั้น 5,107 จึงมีค่ามากกว่า 5,102 ค่ะ และจากตัวเลขนี้จึงเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้ 32,107 8,120 5,107 และ 5,102 ค่ะ
เพื่อนๆ คะ เดี๋ยวเพื่อนๆ มาช่วยพลอยเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยหน่อยนะคะ โดยเพื่อนๆ จะนำตัวเลขมาเรียงใส่ลงในช่องว่างตามลำดับให้ถูกต้องค่ะ พร้อมกันหรือยังคะเพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เก่งมากค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือ ราคาตู้เย็น 26,500 บาท ราคาเครื่องปรับอากาศ 13,657 บาท ราคาโทรทัศน์ 8,500 บาท ราคาหม้อหุงข้าว 1,350 บาท
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
น้องๆ คะ เรามาเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากกันดีกว่าค่ะ ต่อไป เรามาเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยกันดีกว่าค่ะ กลับบ้านกันดีกว่าจ้ะพลอย แม่จ่ายสตางค์เรียบร้อยแล้ว
วันนี้พลายขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ